กูตีทางนี้
เราจะไปไหนกัน
ไป ไม่รู้เหมือนกัน
มึงจะเทือนแล้วอีเลี้ยงไหม
ไปปั่นจักรยาน ที่หนองประจักษ์
ใช่แล้วเราแบบสวยแซ่บเวอร์
แล้วก็เพื่อนอีก ทั้งหมด7 คน เป็นคนแซ่บๆ
เฉพาะฉันคนเดียวแกไม่ใช่แกไม่ได้อยู่ในวงการนี้ขอโทษด้วยแต่ว่า
รักหยกจังเลย รักหยกจัง
เราเป็น mean girls
ปั่นจักรยาน อุ้ยหน้าม้าเปิด
มึงว่ายน้ำเป็นปะ ว่ายน้ำเป็นปะ
ไม่เป็น
ลงไปก็ช่วยกูได้แล้วกัน
<laughs> ใจเย็นดิ วันนี้มาปั่นจักรยานที่หนองประจักษ์กับเพื่อนเพื่อน
เพื่อนที่ไหนนั่งกันอยู่สองคนเพื่อนไปดูกันละ
เพื่อนไปด้วยหมดแล้ว ไหวไหม เป็นไงบ้าง
อะไรอ่ะ
ตาดา อ้าวอะไร จอดแล้ว เพื่อนอีก3 คนไปข้างหน้าแล้วโอ้กล้องสั่น
โอ้ยสวยจัง
สวยมาก ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ5 โมง ไม่สวย นี่เรามาขับแทนเพื่อนสลับกันขับ นะคะ เพื่อนก็คือเหนื่อยแล้ว
ต้องเป็นข้อขับ ถึงเป็นข้อขับ
ทำไม โอ้จอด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 
ดูน้ำก่อน
จอดเลยจอดเลย เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้ นี่ก็เพื่อนเพื่อนอีก2 คนอีก3 คน ไปเรื่องหน้าแล้ว
ปั่นไปตั้ง2-3 รอบละแต่แล้วให้เพื่อนปั่นต่อ
ให้มันมาตอบว่าเพื่อนเราเก่ง
เออ
ไหวแต่เราสองคนก็คือ
สามรอบนะเออ
อ๋อสามรอบอ๋อเราไป3 รอบแล้ว เราสองคนก็คือขาล้าหมดแล้วป่านนี้ไปต่อไม่ไหว ป่านนี้ก็รอเพื่อน มันจะมาง่ายปะ ก็น่าจะปั่นสัก10 รอบค่ะเพื่อนหนูเก่ง
ขาหลุดติด ขาหลุดติดมาจักรยานอะเนี่ย
นักปั่น เพื่อนก็นั่งรอเพื่อน แล้วก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนอีกทีค่ะว่า เป็นยังไงกันบ้าง เหนื่อยหรือเปล่า ไงเพื่อนเราก็ไม่เหนื่อยหรอกเนาะ เพื่อนเราเก่ง
แค่เห็นผู้ชายก็ไม่ไหวละ
มาถึงแล้ว เป็นไงบ้าง
สบายดีมากๆเลย
สบายดีไหวไหม
มันเหนื่อย เหนื่อยมากเพื่อน
เหนื่อยมาก
34
รอเพื่อนอีก3 คนมาแล้ว สัมภาษณ์เป็นไง
กูตายได้นะเมื่อกี้นะ แต่กูยังไม่ตายไง
เป็นไง
ขาหนักมากอ่ะเกือบก้าวขึ้นไม่ได้
หนักจริง
ไม่ไหวแล้ว
หัวตูด ไหวไหม
กูจะจำไปจนวันตาย
ไหวไหมแจนแจนไหวไหมดูแจนไหนแจนสู้ไปสู้ยกลบดิ